หายพูดติดอ่างได้แค่ทำแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนอะครูพีชก็เป็นคนที่พูดติดอ่างมากๆเลยนะครับ จะติดแบบออ่างกอไก่ หรือแบบพยัญชนะครับที่มันเกิดเสียงในลำคอนะครับ ก็จะติดเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าก็หายได้นะครับ ปัจจุบันก็ติดน้อยลงมากเลยครับ วิธีที่ครูพีชใช้นะครับก็คือเป็นการฝึกนะครับ คือในทางการแพทย์เนี่ยไออาการติดอ่างเนี่ยมันไม่ได้แบบระบุแน่ชัดนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าในสิ่งที่ครูพีชทำเนี่ยก็คือฝึกพูดนะครับ ฝึกพูดหน้ากล้องแบบเนี้ยหรือแบบถ้าในชีวิตจริงก็ฝึกพูดกับเพื่อนๆ ฝึกพูดกับแฟนเรา คือพูดให้บ่อยขึ้น ฝึกเล่าเรื่องเล่านิทานเล่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วพอเราเนี่ยได้ฝึกนะครับ เราก็จะรู้ถึงแบบจังหวะน้ำเสียงลมหายใจนะครับ คือทำตัวให้คุ้นเคยกับการพูดนะ เพราะว่าวันนี้ที่เราพูดติดอ่างอยู่เนี่ยมันเหมือนกับเราแบบเป็นเด็กแบบเบาะนะ เป็นเด็กแบบที่ขายังไม่แข็งแรงอ่ะ พอจะยืนปุ๊บก็ล้ม ยืนปุ๊บก็ล้มนะครับ ไอ้เรื่องการพูดเนี่ยมันเป็นทักษะที่จะต้องฝึกนะ ไม่ใช่ว่าใครที่อยู่ดีๆเราก็จะพูดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูพีคิดว่าใครนะครับที่มีอาการติดอ่างอยู่ตอนนี้ครูพีสันนิษฐานได้ว่าเป็นเพราะคุณอ่ะในชีวิตจริงอ่ะคุณพูดน้อยไป ก็ลองฝึกพูดให้มันเยอะๆ พูดให้ช้าลง พูดให้ปากเนี่ยกว้างขึ้นไม่ต้องเขินนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมักจะเขินเวลาเราปากกว้างนะครับ ก็พูดปากกว้างๆไปเลยให้มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดี เพราะว่าช่วงที่เราแบบมีเสมหะในลำคอนะครับ คอเรามันจะตีบลงนะครับ แล้วมันจะทำให้อาการติดอ่างเนี่ยมันแบบกำเริบขึ้นมาได้นะครับ ก็พยายามเคลียร์คอให้มันโล่งๆตลอดนะครับ อย่าให้มีเสมหะในลำคอหรือแบบคอแหบๆอะไรแบบนี้ก็จะติดอ่างได้ง่ายกว่าปกตินะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังติดอ่างทุกคนนะครับ ติดอ่างเป็นทักษะนะครับที่สามารถฝึกฝนให้มันดีขึ้นได้นะ เหมือนกับกล้ามเนื้อที่มันจะต้องพัฒนาให้มันแข็งแรงขึ้นได้นะครับ